สยามซันชายโซลาร์เซลล์เรามั่นใจว่าของเราดี จะดีกว่ายังไงไปดูกัน
โอ้ย สุดยอด เฮ้ย ฮัลโหล เฮ้ย ไหนว่าประกันปีหนึ่ง เนี่ยใช้ไม่ถึงเดือนเลย พังซะแล้ว ไม่เหมือนที่คุยกันไว้อะ พอเกิดปัญหาจะหาคนช่วยก็ไม่เจอ โอนสายกันไปมา บอกอีกเดือนจะได้ เนี่ยผ่านไปเป็นปีแล้วยังหาคนรับผิดชอบไม่ได้เลย เอาของมาเคลม
การเป็นไง
มันเปิดไม่ติดค่ะ แจ้งสินค้าเสีย จะคืนของอ้างนู่นอ้างเนี่ยขั้นตอนเยอะ
เอกสารเซ็นเซ็นเซ็นเอกสาร
ทั้งหมดนี่เลยเหรอคะ
ใบเสร็จอ่ะใบรับประกัน มีเปล่า
จบด้วยการเงียบ สุดท้ายนะ หายไปในกีบเมฆมันไม่มีนะคะอ้าว อ้าว
สยามซันชายโซลาร์เซลล์ตรวจสอบคุณภาพก่อนส่ง ไฟวัตต์เต็ม แบตเตอรี่เต็มมีคุณภาพ มีปัญหาตรวจสอบภายในหนึ่งวัน เสียจริง เปลี่ยนภายในหนึ่งวัน แจ้งปัญหาการใช้งานตลอดเวลาทำการ บริษัทมีตัวตน ติดตามได้ระยะยาว รับประกันสินค้า สอง ปีเต็ม ถ้าคุณใช้ไฟโซลาร์เซลล์ของสยามซันชาย ปัญหาต่างๆจะไม่เกิดขึ้นโดยคุณภาพของสินค้า และบริการหลังการขายอย่างมืออาชีพ สยามซันชายโซลาร์เซลล์ ความเชื่อมั่นที่ไม่เคยดับ